สวัสดีค่ะ GIS Lab วันนี้นะคะ เราจะมา GIS Lab วันนี้นะคะ เป็น Lab ที่ 4 เรื่องการใช้คำสั่ง Georeferencing หรือการกำหนดค่าพิกัด หรือการใส่ค่าพิกัดให้กับภาพถ่ายของเรานะคะ อันดับแรกก็เปิดข้อมูล เปิด ArcMap มาแล้วก็นำเข้าข้อมูลที่เราจะใส่ค่าพิกัดนะคะ เอาตรงไหนดี เลือกก่อน เอาตรงนี้ละกัน หลังจากนั้นก็ให้เราเปิด Google Earth ออกมา ปึ๊บ ให้เราไปตั้งค่าพิกัดก่อนนะคะ ไปที่แถบเครื่องมือ เลือกตัวเลือก แล้วก็เลือกแบบพิกัดกริดหรือ Universal Transverse Mercator เลือกหน่วยเป็นเมตรกับกิโลเมตรถูกต้องแล้ว จากนั้นก็กดตกลง ก็ค้นหาบริเวณของภาพที่เราใช้ เจอแล้ว เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือบริเวณ ที่เราต้องการจะกำหนดค่าพิกัด ก็เปิดดูว่า ภาพใน Google Earth กับ ที่เราจะใส่ค่าพิกัดเป็นภาพเดียวกันไหม เปิดมาปุ๊บเป็นภาพเดียวกัน หลังจากนั้นเราก็ไปที่คำสั่งสีเหลือง ก็ไปปักหมุดเลย เอาตรงนี้แล้วกัน เรียบร้อย กลับมาที่ ArcMap เราไปที่ Georeferencing ไปที่ Add Control Point แล้วก็ พอเราได้ภาพที่ตรงกันแล้วก็ไปที่ Georeferencing แล้วก็เลือกอันนี้ Add Control Point แล้วก็มาวางจุดเดียวกัน โดยการคลิกซ้าย1ครั้ง แล้วก็คลิกขวา Input XY จากนั้นเราก็ไปก๊อปค่า มา ดูค่า x มีทั้งหมด 6 ตำแหน่ง ค่า y มี 7 ตำแหน่ง โอเค ภาพหาย เรียบร้อย ถ้าเราต้องการจะปักอีกก็ทำเหมือนเดิม ไปเลือกจุดก่อน ซึ่งอันนี้เราก็จะไปใช้ร่วมกับการ Digitize เอานี่แล้วกัน การเลือกจุดต้องเลือกจุดที่แบบ เด่นชัดแล้วก็ คิดว่าจะสามารถปักได้ถูกจุด เพราะว่าถ้าปักผิดจุดหรือใส่พิกัดผิด ภาพมันก็จะ เอียง หรือถ้าภาพหายไปแบบเมื่อกี้เราก็ทำการคลิกขวาที่ layer แล้วก็ Zoom to Layer หรือกด Full 10 ภาพก็จะกลับมา เรียบร้อย อันนี้ก็เราใส่ค่าพิกัดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูนี่ไง Link Table ค่าพิกัดที่เราใส่ไป สำหรับวันนี้นะคะ การใช้คำสั่ง Georeferencing ก็เป็นการ พอจุด และก็ใส่เป็นการ กำหนดจุดพร้อมกับใส่ค่าพิกัด เพื่อจะนำไปใช้ในการดิจิไตซ์ในแลบต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอจบ ลงเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ